คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมแอดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้พบกันรอบบ่ายนะครับท่านผู้ชมมีแนวทางมานำเสนอด้วยกันสี่แนวทางครับท่านผู้ชมครับแอดมินนั้นหายหน้าหายตาไปสองวันนะครับเพราะว่ารอแนวทางจากพันธมิตรอยู่นะฮะนะบางท่านก็เพิ่งส่งมานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็รอรวบรวมว่าเอ๊ะให้มันได้เพิ่มขึ้นอีกมาหน่อยค่อยนำเสนอนั่นเองนะครับเริ่มจากแนวทางแรกครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือแนวทางเลขป๋าเซียงครับเลขป๋าเซียงงวดที่ผ่านมานั้น สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านให้เด่นที่เลขหกนะฮะน่าเสียดายที่ไม่มีหกสามครับท่านผู้ชมป๋าเซียงวางหกสี่ หกห้า หกเจ็ด และก็หกแปดครับเลขแปดนะฮะไปที่หลักร้อยดังนั้นชุดหกแปดก็เลยมาได้แค่คู่โต๊ดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมมาดูกันว่างวดนี้ป๋าเซียงวางเลขเด่นตัวไหนและมีชุดอะไรบ้างครับท่านผู้ชมครับ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเลขจากป๋าเซียงครับเด่นสี่ครับท่านผู้ชมนะวาง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า และก็ สี่ศูนย์ ครับนะเป็นแนวทางเลขสี่นะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า และก็ สี่ศูนย์ ลุ้นกันครับว่าถ้าเกิดว่าเลขสี่ของป๋าเซียงมาจริงจะมาบนหรือมาล่างนะครับแล้วถ้ามาแล้วนะจะเจาะชุดสองตัวเข้าหรือเปล่าครับอย่างงวดที่ผ่านมานั้นนะผมก็มองว่าน่าเสียดายครับไม่มีหกสามนั่นเองนะแล้วเลขแปดนั้นก็ไปที่หลักร้อยนั่นเองนะครับทำให้ชุดหกแปด แปดหกนั้นมาได้แค่คู่โต๊ะนั่นเองขอบคุณพันธมิตรที่แสนดีของผมท่านนี้ด้วยนะครับคนแรกของคลิปนี้คือป๋าเซียงครับเอาละฮะท่านต่อไปครับท่านผู้ชมครับเป็นแนวทางเลขบนเซียนยุนะครับเซียนยุนั้นระบุเลยว่าเป็นแนวทางเลขบนครับท่านผู้ชมนะแนวแนวทางการวางตัวเลขของเซียนยุนั้นจะวางเลขเด่นบนนั้นสี่ตัวนะครับแล้วท่านก็จะมาจับเป็นชุดสองตัวบนนั้นหกชุดอย่างงวดที่ผ่านมานั้นเด่นบนของท่านมีแปด เก้า หก สองนะครับนะอย่างที่บอกครับเลขแปดนั้นไปที่หลักร้อยนั่นเองนะครับชุดแปดหกก็เลยมาได้แค่คู่โต๊ดบนนั่นเองนี่ขาดเลขสามไปนะครับเนี่ยถ้าเลขสองเป็นเลขสามนี่ก็ถือว่ามาดีนะถือถือว่าจะเข้าทั้งสามตัวเลยนะครับเนี่ยดูฮะมันเป็นแปด หก สองอย่างนี้ครับท่านผู้ชมเอาละฮะมาดูงวดใหม่ครับแนวทางเลขบนจากเซียนยุนะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นบนสี่ตัวของท่านคือแปด สี่ เจ็ด เก้าครับจับชุดสองตัวบนนะฮะมีแปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้านะฮะ สี่ เจ็ด สี่ เก้า แล้วก็เจ็ด เก้าครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูกระดาษที่ผมเขียนให้เป็นหลักนะครับถ้าผมอ่านตัวเลขผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับท่านผู้ชมคือที่ผมสังเกตแนวทางเลขบนจากเซียนยุนะครับคือท่านให้เลขเด่นบนมาสี่ตัวตั้งแต่ท่านเริ่มวางมานะถ้าใครที่ติดตามแนวทางในช่องเจาะเลขรวยและเคยติดตามแนวทางเลขบนจากเซียนยุนะครับเลขเด่นสี่ตัวบนของท่านนั้น มาแทบทุกงวดนะครับ นะฮะเพียงแต่ว่า บางบางงวดก็มาตัวเดียวอย่างเงี้ยบางงวดก็มาสองตัวแต่ว่ามันยังไม่ไม่มาในชุดสองตัวบนนั่นเองนะครับอย่างงวดที่ผ่านมานั้นเลขแปดไปหลักร้อยอย่างเงี้ย เลขหกมาหลักสิบ สองตัวบนนั้นมันขาดเลขสามไปนั่นเองนะครับคุณผู้ชมลุ้นกันว่างวดนี้เด่นบนของเซียนยุนั้นนะจะจับทางถูกหรือเปล่ากับแนวทางเลขเด่นแปด สี่ เจ็ด เก้าครับนะใครที่ถามหาเลขเซียนยุอยู่ตามนี้นะครับผมนำมาฝากแล้วขอบคุณเซียนยุด้วยนะครับผม ท่านต่อไปครับเป็นแนวทางเลขจากคุณจักรินครับ คุณจักรินงวดที่ผ่านมานั้นสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวางเลขเก้านะครับพลาดไปครับคุณผู้ชมท่านวางเลขเก้าตัวเดียวฮะ เลขเก้ากลับหัวเป็นเลขหกนั่นเองนะครับเอาละมาดูงวดใหม่ครับคุณผู้ชม สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางเลขคุณจักรินนะครับเด่นสี่ครับวางเลขสี่ตัวเดียวนะครับจัดชุดมีสี่ สาม สี่ แปด สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้าครับ เด่นเลขสี่เหมือนป๋าเสียงเลยนะครับเนี่ยป๋าเสียงก็เด่นเลขสี่ครับ เอาละมาลุ้นกันว่าแนวทางเลขสี่ของคุณจักรินนั้นจะกลับมาเดินดีหรือไม่นะครับคุณจักรินก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่วางเลข เข้าแล้วก็มาหลุดแล้วก็กลับมาเข้าแบบนี้แล้วก็มาหลุดเนี่ยอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมไม่มีใครวางเลขถูกทุกงวดนะครับรวมทั้งนะน้องชายของผมท่านนี้ด้วยคุณจักรินนั่นเองนะครับ เอาละฮะคนสุดท้ายครับ นะเป็นน้องอีกคนนึงครับนั่นก็คือบ่าวลอดครับงวดที่ผ่านมานั้นสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดบ่าวลอดวางเลขเด่นห้ากับเก้านะฮะ เลขเก้ากลับหัวคุณผู้ชมกลับหัวเป็นเลขหกนะครับนะชุดสามเก้าเนี่ยก็เลยเป็น ก็เลยไม่ได้มานั่นเองนะฮะเป็นสามหกหกสามซะงั้นมาลุ้นกันใหม่ครับกับแนวทางจากบ่าวลอดงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นสี่กับแปดครับท่านผู้ชมจัดชุด มาที่สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะฮะแปด ศูนย์ แปด หกแล้วก็แปด เจ็ดครับนี่คือแนวทางจากบ่าวลอดนะครับบ่าวลอดนะฮะก็เป็นอีกคนหนึ่งที่วางเลขเด่นนั้นมาดีนะก็เพิ่งมาหลุดนะถ้าใครที่ติดตามแนวทางจากบ่าวลอดนะเลขเด่นของบ่าวลอดก็มาดีแต่ว่ายังจับชุดสองตัวไม่ถูกแต่งวดที่ผ่านมานั้นหลุดเลยหลุดเลขเด่นไปทั้งสองตัวเลยครับท่านให้ห้ากับเก้านะฮะ มาลุ้นกันว่างวดนี้เลขสี่กับเลขแปดของบ่าวลอดจะมาหรือไม่ ท่านผู้ชมครับภาพรวมของคลิปนี้นะฮะพันธมิตรผมที่ผมรอข้อมูลจากท่านอยู่นะครับ นะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบ่าวรอดนะครับให้เลขสี่กับเลขแปดนะครับ เมื่อนำมาเทียบกับ คุณจักรินครับคุณจักรินเด่นที่เลขสี่นะครับ จะชนกันที่แนวทางสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะครับ เนี่ย จะ แบบไปที่เลขสี่นะครับแล้วแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เซียนยุอย่างนี้ครับเมื่อผมนำมาเทียบกับเซียนยุนะฮะ มันก็จะไปชนที่แนวทางเลขสี่นั่นแหละครับคือจะประมาณเลขแปด สี่ สี่ แปดอย่างเงี้ย สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้าอย่างนี้ครับแน่นอนครับเมื่อนำมาเทียบกับแนวทางของป๋าเซียงนะครับเมื่อนำมาเทียบกับแนวทางของป๋าเซียงนี่ก็ชนกันที่เลขสี่ครับ นั่นแหละฮะสี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้าครับเป็นกลุ่มเลขสวยๆครับท่านผู้ชมเลขสี่จะมาหรือไม่แล้วถ้าเลขสี่มาจะมาบนหรือมาล่างนะฮะแต่ว่าเซียนยุนั้นเซียนยุเป็นแนวทางเลขเลขบนนะฮะ บางทีบนอาจจะลงล่างก็ได้ครับคุณผู้ชมเอาล่ะคลิปนี้ครับภาพรวมเป็นเลขสี่นะครับกลุ่มนี้มาเลขสี่แล้วมาเลขสวยๆด้วยก็คือ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ครับท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับอย่างที่บอกครับแอดมินหายหน้าไปสองวันเพราะว่ารอข้อมูลจากพันธมิตรอยู่นะครับท่านผู้ชมหลายท่านนั้นก็บอกว่ากำลังรวบรวมข้อมูลอยู่แอดคมรอก่อนนะฮะบางท่านก็เริ่มทยอยมาแล้วนะครับผมก็จะรอให้มันได้สักคลิปหนึ่งสักอย่างน้อยนะฮะสองท่านสามท่านหรือสี่ท่านอย่างเงี้ยผมค่อยนำเสนอนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะฮะซ้ำอีกก้อนนะพี่น้องเด้อนำนำแนวทางมาฝากกันซ้ำอีกก้อนครับตัวอย่างเหมือนแค่แนวทางโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมครับโชคดีโชคมาสุขสุขคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ